มือใหม่อยากลงทุนคริปโตต้องรู้อะไรบ้าง คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make A Wealth รายการที่จะทำให้คุณพัฒนาความรู้ความสามารถในการลงทุนครับ อยู่กับผม แน็กวรเมธจันเสน Investment Consultant จาก Merkle Capital ครับ แน่นอนนะครับว่ามือใหม่หลายๆท่านเนี่ยมีความรู้ความสงสัยในโลกของการลงทุน โดยเฉพาะอย่างคริปโตเคอเรนซีบางคนเนี่ยเข้ามาอาจจะขาดทุน บางคนอาจจะได้กำไรบ้าง แต่ว่าก็ยังสงสัยกับตัวเองอยู่ว่ายั่งยืนจริงหรือเปล่า วันนี้เนี่ยเราจะมาไขคำตอบกันนะครับว่ามือใหม่ควรจะต้องรู้อะไรเพื่อที่จะลงทุนได้อย่างยั่งยืน แล้วก็สร้างผลตอบแทนให้พอร์ตโตไปได้อีกไกลในอนาคตนั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ต้องรู้ก่อนเลยก่อนที่จะเริ่มลงทุนเนี่ยก็คือพื้นฐานการลงทุนที่ดีนั่นเองนะครับหากใครที่ยังไม่รู้พื้นฐานการลงทุนตัวอย่างเนี่ยก็ผมเนี่ยมีการพูดถึงใน episode ก่อนนะครับก็คือใน Make A Wealth อี พี หนึ่ง นั่นเองนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตพูดให้ฟังแล้วกันนะครับว่าการที่จะเป็นมือใหม่ที่ลงทุนอย่างถูกต้อง แล้วก็โตได้ในระยะยาวเนี่ยคุณจะต้องมีอะไรบ้าง พื้นฐานการลงทุนที่ดี ถัดมาเนี่ยสำคัญเลยก็คือเราต้องรู้ตัวเอง ผมเนี่ยจะขอเน้นคำนี้เป็นหลักเลยในวันนี้ ต้องรู้ตัวเองนะครับว่าคุณเนี่ยมีสถานการณ์แบบไหน อายุเท่าไหร่ ความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ความรู้ในการลงทุน ความสามารถในการลงทุนเป็นยังไง รวมถึงเวลาในการศึกษาหาข้อมูล และอยู่ในตลาดโลกลงทุนด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนเมื่อคุณรู้ตัวเองแล้วเนี่ยเรามาพูดถึง asset กันบ้างนะครับผมว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยมีความเสี่ยงยังไงกันบ้าง ซึ่งผมขออนุญาตอ้างอิงจากทางกลตนะครับว่าสินทรัพย์มีความเสี่ยงทั้งหมด แปด ประเภทด้วยกันนะครับเริ่มจากความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงปานกลาง ความเสี่ยงปานกลางถึงค่อนข้างสูง รวมไปถึงความเสี่ยงสูงและสูงมากนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าในกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตลาดเงินทุนพันธบัตรหุ้นนะครับหรือว่าตราสารหนี้ต่างๆนั่นเอง ซึ่งแน่นอนเลยนะครับผมว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่สินทรัพย์ความเสี่ยงสูง หรือว่าสินทรัพย์ทางเลือกนั่นเอง หลังจากที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าสินทรัพย์แต่ละประเภทเนี่ยมีความเสี่ยงยังไงกันบ้างเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะปรับพอร์ตให้เหมาะกับความเสี่ยงของตนเองที่ยอมรับได้นั่นเองนะครับซึ่งก็จะย้อนกลับไปข้อแรกที่ผมบอกเลยข้อสำคัญนะครับก็คือต้องรู้จักตนเองให้ดีนั่นเอง ถัดมานะครับนอกจากการรู้จักตัวเองแล้ว รู้จักความเสี่ยงหรือว่าประเภทของสินทรัพย์แต่ละชนิดแล้วเนี่ยก็จะรู้จักในเรื่องของการจัดการเงินทุนส่วนบุคคลนะครับแน่นอนว่าบุคคลแต่ละคนเนี่ยมีรายรับที่ต่างกัน มีค่าใช้จ่าย มีหนี้สิน หรือว่ามีภาระทางการเงินที่ต่างกันนั่นเองนะครับแน่นอนว่าผมเนี่ยขออนุญาตแนะนำแบบนี้แล้วกันว่าคนส่วนใหญ่หรือว่ามือใหม่จริงๆเนี่ยไม่ควรที่จะมองข้ามเรื่องการบริหารเงินของตนเองเลยนะครับบางคนอาจจะมีรายรับประจำผมขอแนะนำแบบนี้ว่าสามารถแบ่งเป็นเงินลงทุน เงินสินทรัพย์สำรองฉุกเฉินไว้ตั้งแต่ต้นเดือนเลย แน่นอนว่าการที่มาคาดหวังว่าจะเก็บเงินปลายเดือนเนี่ยอาจจะทำได้ยากสำหรับมนุษย์เงินเดือนทั่วไป ส่วนสำหรับใครที่มีรายรับไม่คงที่เนี่ยก็อาจจะต้องหาแผนหรือหาแนวทางของตนเอง เพื่อบริหารการเงินของตนเองให้ดีนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าการไม่วางแผนการเงินเนี่ยมีข้อเสียมากๆเลยนั่นนั่นคือเรื่องของการสูญเสียโอกาส บางคนเนี่ยอาจจะอยากลงทุนแต่ว่าพอไม่ได้แบ่งเงินตนเองไว้ลงทุนไว้เนี่ยแน่นอนพอพลาดโอกาสไปเนี่ยก็อาจจะเสียกำไรครั้งสำคัญที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับพอร์ตตนเองได้นั่นเองนะครับหรือว่ามากไปกว่านั้นเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการวางแผนเกษียณที่ไม่มีประสิทธิภาพนั่นเอง บางคนเนี่ยอาจจะอยากเกษียณภายในอายุ ห้าสิบ หกสิบ หรือว่าเร็วหน่อยอาจจะ สี่สิบ แต่เมื่อไม่ได้วางแผนการลงทุนหรือว่าวางแผนการเงินของตนเองเนี่ยอาจจะทำให้แผนการเกษียณนั้นน่ะไม่ถึงเป้าหมายตามที่คาดหวังนั่นเองนะครับนอกจากเรื่องของการบริหารการเงินภาพรวมแล้วเนี่ยหลักๆที่ต้องโฟกัสเลยเนี่ยก็คือการบริหารความเสี่ยงครับแน่นอนว่าผมเนี่ยเจอเรื่องของการแนะนำความเสี่ยงมาเป็นจำนวนมากเลยแต่วันนี้เนี่ยในรายการ Make a Wealth ขออนุญาตสรุปให้ผู้ฟังหรือว่านักลงทุนฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้กับความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้นั่นเองนะครับหลายๆท่านฟังแล้วอาจจะสงสัยนิดนึงผมขอเสริมให้แบบนี้ว่าความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาจะเห็นเลยนะครับผมว่ามีความผันผวนเกิดขึ้นในโลกของการลงทุนทุกๆสินทรัพย์เลยนะครับรวมถึงเศรษฐกิจในแต่ละประเทศด้วยนะครับที่โดนผลกระทบอย่างประเทศไทยเนี่ยถ้าหากย้อนไปไกลหน่อยก็อาจจะเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งใช่ไหมครับอย่างสหรัฐอเมริกาก็เป็นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือว่าค่อนข้างยากเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการประเมินสินทรัพย์ที่เราเลือกนะครับการบริหารพอร์ตการเลือก asset ที่เอามาใช้ในพอร์ตการลงทุนมาลงประเด็นในความเสี่ยงคริปโตเคอเรนซีกันบ้างครับแน่นอนว่าความเสี่ยงในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็มีทั้งประเภทแบบหลีกเลี่ยงได้และหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตพูดให้เห็นภาพถึงกลุ่มของความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้ก่อนนะครับความเสี่ยงที่หลีกเลี่ยงได้เนี่ยแน่นอนเลยอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของความผันผวนของราคาโทเค็นหรือว่าคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับเหรียญที่มีมูลค่าตลาดใหญ่ก็จะมีความผันผวนที่ค่อนข้างต่ำเหรียญที่มีมูลค่าตลาดเล็กก็จะมีความผันผวนที่สูงตามขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ว่าแน่นอนตรงนี้เนี่ยความเสี่ยงในกลุ่มนี้ก็จะผันผวนตรงกันข้ามกับเรื่องของโอกาสการเติบโตเช่นเดียวกันนอกจากนั้นความเสี่ยงที่เราควบคุมได้ก็คือเรื่องของโอกาสการถูก rug pull หรือว่าการถูกโจมตีทางธุรกรรมนั่นเองนะครับจากไม่ว่าจะเป็นผู้ไม่หวังดีหรือว่าช่องโหว่ของระบบก็ต้องคัดเลือกเหรียญที่เรียกได้ว่าผ่านตลาดผ่านร้อนผ่านหนาวมาเพื่อที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าในอนาคตเนี่ยเหรียญกลุ่มที่เราเลือกมาเนี่ยจะไม่ถูกโจมตีแบบที่เคยเกิดขึ้นในอดีตของโปรเจกต์อื่นๆนั่นเองนะครับอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจเป็นอย่างดีเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ money management หรือว่าการบริหารการเงินของพอร์ตในแต่ละคนนั่นเองนะครับเริ่มต้นเนี่ยผมขอพูดแบบนี้ก่อนว่าทุกคนต้องควบคุมความเสี่ยงนะครับแน่นอนว่าการไม่ควบคุมความเสี่ยงเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นผลดีแต่โดยรวมเนี่ยไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับมีแต่ผลเสียมากกว่าผลดียิ่งในระยะยาวเนี่ยหลายๆท่านน่าจะมีเพื่อนน่าจะมีคนรู้จักในโลกของการลงทุนจะเห็นแล้วว่าใครที่ไม่ควบคุมความเสี่ยงเนี่ยโอกาสที่จะล้มเหลวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยดังนั้นเนี่ยการควบคุมความเสี่ยงเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำแบบนี้สองประเด็นด้วยกันหลักๆเลยเนี่ยก็คือหนึ่ง risk สองคือ reward นะครับ risk เนี่ยก็คือความเสี่ยงผมได้มีการพูดไปแล้วนะครับผมว่าความเสี่ยงเนี่ยแน่นอนเราต้องรู้จักตนเองเป็นเรื่องสำคัญเลยโอกาสที่จะขาดทุนของเราคือเท่าไหร่ความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีจากธุรกรรมยังไงบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับในส่วนต่อมาก็คือเรื่องของ reward หรือว่าผลตอบแทนนะครับผลตอบแทนเนี่ยจะมาจากการที่เราเนี่ยเข้าไปรับความเสี่ยงยิ่งเราความเสี่ยงต่ำโอกาสในการทำกำไรก็อาจจะต่ำยิ่งเรารับความเสี่ยงสูง โอกาสทำกำไรก็ยิ่งสูงตามไปด้วยนะครับแต่ผมอยากจะให้โฟกัสตรงนี้แล้วกัน ทุกคนที่เริ่มเข้ามาศึกษาในโลกของการลงทุนเนี่ยถ้าอยากที่จะอยู่ในระยะยาวได้เนี่ยต้องพยายามหาจุดที่ความเสี่ยงต่ำแต่โอกาสผลตอบแทนสูงนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าอาจจะค่อนข้างยากใช่ไหมครับแต่เชื่อเลยวันนี้เนี่ยคุณมาถูกทางแล้ว ในรายการ Make a Wealth เราพยายามที่จะค้นหาหรือพยายามที่จะปรับปรุง mindset พฤติกรรมการลงทุนของทุกท่านให้รับความเสี่ยงต่ำแต่ว่าหาโอกาสในการทำกำไรที่สูงนั่นเองนะครับแน่นอนเลยนะครับผมว่านอกจากเรื่องของการควบคุมความเสี่ยงการจัดการเงินทุน การวางแผนการลงทุนก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีมากๆนะครับในเรื่องของ money management ซึ่งแน่นอนครับ risk management และ money management สองหัวข้อที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็อยู่กับเงื่อนไขของการรู้ตนเองเช่นเดิมนะครับผมย้ำการรู้ตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมอายุเท่าไหร่เงื่อนไขการลงทุนเป็นยังไง โอกาสในการลงทุน ความรู้เรามีมากน้อยขนาดไหน เวลาเรามีให้ขนาดไหน ความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ แล้วก็เป้าหมายในการลงทุนเราคืออะไร ซึ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยก็จะมาก่อนในเรื่องของ risk แล้วก็ money management นั่นเองนะครับหากเรามาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับในส่วนของ money management แล้วเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำ allocation หนึ่งที่มาจาก เอ็ม เอส ซี ไอ World ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวข้องกับการลงทุนชั้นนำของโลกกัน บริษัทนี้เนี่ยครับได้มีการออกมาบอกนะครับผมว่าการลงทุนจริงๆเนี่ยใน portfolio หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ asset ทั้งหมดที่เราถือครองเนี่ยควรจะมี alternative หรือว่าสินทรัพย์ทางเลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อโอกาสในการเติบโตของพอร์ตในระยะยาว ซึ่ง alternative asset เนี่ยก็แน่นอนนะครับผมคือ asset อย่าง cryptocurrency ที่มีความเสี่ยงอยู่ระดับ แปด นั่นเอง ซึ่งหากใครที่เลือกที่จะลงทุนในกลุ่มนี้แล้วเนี่ยวันนี้ถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับผมจะเจาะเข้าไปอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าหากเลือกที่จะลงทุนคริปโตเคอเรนซีแล้วเนี่ยต้องรู้อะไรเพิ่มเติมนอกจากเรื่องของพื้นฐานการลงทุนทั่วไปบ้าง อย่างแรกที่ควรจะต้องรู้ในเรื่องของการลงทุนคริปโตเคอเรนซีเลยเนี่ยก็คือปัจจัยพื้นฐาน อย่างที่ สอง คือปัจจัยทางเทคนิคครับซึ่งปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยแน่นอนถ้าให้พูดกันอย่างเข้าใจง่ายๆเลยเนี่ยก็คือ technical analysis หรือว่าการดูกราฟ การดูสถิติย้อนหลังของสินทรัพย์อย่างคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสถิติเศรษฐกิจโลกนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าในรายการต่างๆ หรือว่าในช่อง YouTube หรือว่า Merkle Capital ของเราเองเนี่ยก็เคยให้ความรู้เรื่องนี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเจาะประเด็นนี้ใน episode หลังๆ แบบเต็มตัวเลยละกัน แต่ว่าผมขอเกริ่นอีกนิดนึงละกันว่าปัจจัยพื้นฐานเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆในการลงทุนระยะยาวในโลกของคริปโตเคอเรนซีครับบางคนอาจจะสงสัยว่าปัจจัยพื้นฐานในโลกคริปโตมีด้วยหรอนึกว่าแค่ดูกราฟแล้วก็เสร็จแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย Merkle Capital เราจะตีแผ่อย่างชัดเจนเลย ปัจจัยทางพื้นฐานที่สำคัญอย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมอยากยกตัวอย่างให้ฟังก็คือเรื่องของ Market Cap หรือว่ามูลค่าตลาดนั่นเองครับอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่ายิ่งมูลค่าตลาดสูง ความผันผวนก็ยิ่งต่ำดูง่ายๆนะครับผมหากไปดูราคาเหรียญของ Bitcoin เองเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอันดับ สอง อย่าง Ethereum เองเนี่ย Market Cap ของ Bitcoin สูงกว่าถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยความผันผวนที่เกิดขึ้นของ Bitcoin ก็จะต่ำกว่านั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้แบ่งได้นะครับผมว่า Bitcoin Ethereum หรือว่าเหรียญกลุ่มอื่นที่เป็น large cap กับ altcoin เนี่ยมีความผันผวนโอกาสเกิดขึ้นต่างกันยังไง และมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับนอกจากนั้น ก็คือ เอฟ ดี วี หรือว่า Fully Dilute Valuation นะครับ Fully Dilute Valuation เนี่ยถ้าหากขยายความให้แบบเข้าใจง่ายๆเลยเนี่ยก็คือมูลค่าตลาดเมื่อ supply ออกมาทั้งหมดนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าอาจจะลองมาทำการบ้านดูนะครับ เอฟ ดี วี เนี่ยก็บ่งบอกถึงความเสี่ยงและก็ความผันผวนได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันครับนอกจากนั้น ที วี แอล Total Value Lock ครับ Total Value Lock เนี่ยสามารถบ่งบอกได้เลยว่าสินทรัพย์นี้หรือว่าบล็อกเชนตัวนี้โทเค็นนี้เนี่ยผู้คนให้ความสนใจหรือว่าให้ความเชื่อมั่นมากน้อยขนาดไหนเพราะว่า Total Value Lock คือมูลค่าเงินที่ถูกล็อกเก็บไว้ในบล็อกเชนหรือว่าในโทเค็นนั้นๆนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถเป็นอีกหนึ่งหลักฐานชั้นดีทางพื้นฐานเลยนะครับผมว่าพื้นฐานของบล็อกเชนตัวไหนที่มีโอกาสเติบโตเยอะแล้วก็แข็งแรงนั่นเองนะครับสุดท้ายเลยเนี่ยเป็นกลุ่มของ Data on Chain ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นข้อมูลที่เป็นหัวโรงเป็นหัวชูโรงของบล็อกเชนเลยนะครับเนื่องจากว่ามีการตรวจสอบธุรกรรมได้ทันท่วงทีแล้วก็มีการเก็บรวบรวม สามารถดูได้ตลอดเวลาแบบ real time เลยนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่อยากจะเข้ามาศึกษาหรือว่าลงทุนในโลกของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยพลาดไม่ได้หรือว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในการศึกษาข้อมูลอย่าง Data on Chain นั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลผมยกตัวอย่างอย่างง่ายเลยละกัน ยกตัวอย่างเช่นจำนวน transaction ที่เกิดขึ้นจำนวนคนถือ holder นะครับผมจำนวน new holder หรือว่า unique holder active นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อราคาภาพรวมในระยะยาวอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับนอกจากตัวเลขที่เป็นข้อมูลแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถดูพื้นฐานเพิ่มเติมได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นหรือว่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแผนการตลาดหรือว่า marketing ของแต่ละบริษัท หรือว่าแต่ละบล็อกเชนแต่ละโทเค็นนั่นเองนะครับแล้วก็สำคัญเลยเนี่ยก็คือ founder หรือว่าทีม foundation ของแต่ละโทเค็นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนเลยว่าหากเป็น foundation ที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีประสบการณ์ที่ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยไปถึงฝั่งฝันได้พร้อมกับโทเค็นนั้นๆนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับนี่เป็นเพียงแค่การลงทุนพื้นฐานของคริปโตเคอเรนซีและการลงทุนทั้งหมดในโลกนี้เท่านั้นนะครับแต่ผมเชื่อเลยนะครับผมว่าหากนักลงทุนหรือว่าผู้ฟังท่านใดเนี่ยรู้จักตนเอง รู้จักการบริหารความเสี่ยง รู้จักการบริหารเงินทุน รวมถึงเข้าใจสินทรัพย์แต่ละประเภทที่ตัวเองลงทุนอยู่ และก็สำคัญเลยเนี่ยรู้เป้าหมายในการเริ่มลงทุนของตนเองแล้วเนี่ยหากมีพื้นฐานกลุ่มนี้แล้วก็ศึกษาอย่างดี มีพื้นฐานที่แข็งแรงแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับผมว่าโอกาสในการทำกำไรในโลกของการลงทุน โดยเฉพาะคริปโตเคอเรนซีเนี่ยยังมีอีกมากอย่างแน่นอน ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยหากใครอยากลงทุนหรือว่าศึกษาลึกเพิ่มเติมลงไปเนี่ยก็สามารถติดตามช่องทาง Merkle Capital ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอดหรือช่องทางใหม่อย่าง YouTube Merkle Capital ครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมว่าผู้ฟังหรือว่านักลงทุนทุกท่านที่เข้ามาฟังรายการของเราเนี่ยจะได้พัฒนาความรู้ความสามารถในการลงทุนอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมาเปลี่ยนอนาคตการลงทุนไปพร้อมกันกับเรานะครับ Merkle Capital สวัสดีครับ
คริปโทเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน และสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้